บ่มีคืน
อยากได้กรรไกรกี่อันล่ะ
อันเดียวก็มีมีดอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเห็ด นี่บรรยากาศในป่าค่ะมื้อนี้บ่ได้มากินข้าว
ฝนก็ตก
มาทำเห็ด
วันนั้นน่ะ เห็นไหมใส่สเกิร์ตสตรุมป้า perfect มากเลย
โอ้โหสเตอร์ อ่านถุงเท้าช่วยเลยสีแดงสวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าสวัสดีค่ะยศยศยศ จะมาทำเห็ดค่ะเพิ่งออกจากป่ากันค่ะ ว่าสิไล่ในป่าแล้ว บ่มีคืนบ่มีเน็ตจ้ะ ก็เลยไม่ได้ไล่ในป่านะจ๊ะ
ฉันไม่มีกับข้าวให้เธอกิน เธออย่ามาอ้อล้อแอ้แล้ เธอไปนั่งเดี๋ยวนี้
ปวดโพร
โอ้เจ็บ
สุดละ สุดละค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุวภาสวัสดีค่ะ มามามา
โอ้เจ็บตูด เนียนก่อน หาหมองก่อน เอาก่อน
เอาถังมาเร็วๆ เดี๋ยวมาทำเห็ดกันจ้าสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะ
เอาดึงไหม
มากับน้องน้อยค่ะ
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บตูด ลิโอยับก่อน ให้นางน้ำในอีหยังนี่
เอารุ่นเอาไว้สรุ่นกันอ่อนๆไม่น้อยเอาไปกินอ่ะอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้ยเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวสิหาหรอก เธอหลบสิ เราไม่มีอะไรให้เธอกิน
นั่นอะไรจะใส่นั่นเหรอของน้อยนะเอาไป เอาน้อยๆอ่อนๆนี่อร่อย
นี่นี่นี่เบิ่งพี่
สวยมาก สวยมากมามามา
ต้องเอาออกทีละอันเด้
เพิ่นอลัง เพิ่นอลังเพิ่นอลัง
พี่น
เดี๋ยวทำเห็ดกันจ้า โอ้โหเบิ่ง
เฮ็ดอีหยัง
ดอกใหญ่ปานเห็ดเผิงไหมค่ะเห็ดอัน เห็ดนาเหลียเฮาเห็ดดินตระกูลเห็ดดิน ดอกนี้น่าจะป่นแซ่บมาก ใหญ่แห้งนะ สวยค่ะเห็ดงามงามเห็ดน้องหน่อยยังมีแต่ดอกงามๆค่ะ
เอาออกบ่เบิดเฮ็ดเด้ พี่
สวยมาก
อืม ว้า
วันอากาศครึ้มๆค่ะฝนตกอุณหภูมิเท่าไหร่วะ
อ๋อเอาเทลงแม่โอ๊ยเขาอันจับออกเทื่อละดอก เจ้าของมาจึบ
เทโจกว่าเจ <laughs> อยู่ซื่อๆเลี้ยวพี่น้อยบ่มีหยังให้กิน แล้วก็ยังมาลอยกินเห็ดคนนำ โพดโพเด้ โอ้ยมาเยอะแล้วพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุวพัฒน์ค่ะ
เห็นบ่
นี่พี่น้ำผึ้งบอกสวัสดีน้องน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุชจาวะจ้ะ
หาเห็ด
คอยก็ว่าไปเรื่อยเด้หาเลี้ยวอยู่ในป่าบ่มีคืนสวัสดีค่ะคุณสันทนาสวัสดีค่ะ
สิเอาไปเฮ็ดอัน
เอาหมุนบ่จ้ะเอามันหมุนโอ้ยว่าสันบ่สวัสดีค่ะคุณ
แซนด์วิช อันไหนหมุน
หาสชัยสวัสดีจ้าหมุนอันเศร้าหมุนไปค่ะ เสียงดีป่ะค่ะ
อันนี้เรียกดอกอ่อนๆสิไปเฮ็ดมักอันแซนด์วิช
คำเป็นแถวไป ผัดแล้วก็ทำแซนด์วิชบ่อ่อนอย่างเดียวเดี๋ยวแม่ขวัญเลือกดอกผู้หายผู้หาย
โอ๊ยไม่เอาดอกผู้ให้เอาเก็บไปกินโลดสิเรียกเอาดอกอ่อนๆเองดอก โทรถามเด็กน้อย
<laughs> มาค่ะมา
พวกเธอเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวโทรถาม ลูกผัวก่อน
หัว อันไหนขี้เหร่ขี้เหร่เอาใส่นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เอากลับบ้านไปกินเอง
<giggles>
Hallå?
วัดเยอะนี่
Oj!
เดี๋ยวจ้ะ
เพื่อน
โรป่ะโรป่ะ
Leo! Leo! Leo!
นั่นนั่นนั่นเอื้อนกันเข้าไปเอื้อนกันเข้าไป
บ่ไปละ หนี
Leo!
เด้อ
Han hittar så mycket.
Inte mycket. Ska
นี่ เห็ดไส้เดือน
göra svamp macka.
ยำโอ้ยอย่ามาหาซีมเห็ดกันริ้วอย่า
Ja, ska göra nu.
Nej, du får komma hem. Jag har tråkigt.
เร็ว
Ja. Hej då.
Kan vi åka och fika någonstans?
Ja.
Valborg.
Ja. Snart kom hem.
Ja, ja. Puss, hej, hej, hej.
Puss hej. ไปว่าแล้วบ่กูบอกว่ากูบ่ไปหยังวะ
เนี่ยดอกขี้เหร่ขี้เหร่ไม่เอาก็เก็บมาทั้งที่ แม่นั่นลงขนาดเออ
อ่ะปัดแน่เอาไปขาย ดอกงามงามสะอ่อนแหมเบิ่งแหน่
สวยมากค่ะ
สวยสวย ขาก็ใหญ่
ไม่เอาละดอกให้ไปกิน <laughs>
อันนี้เห็ดอีหยังบุเก็บมาฝากแม่ยายขวัญ
เห็ดหนังไก่ค่ะ
จะให้ป้าขวัญไปทำผัดกะเพรา
ไม่เอาเหรอดอกนี้เอาไปหน่อยดิ
บอ เอาไปผัดให้ลุงกินเลย ดูขาสิ อุ้ยเสียดายไม่น่าแตกเลยเนาะแตกจังซี่ขายได้บ่
ได้ค่ะ เขาขายขานอกไง ขายขาในเขาคัดเกรดเท่าตก
เบิ่งดิพี่อุ้ย
ให้ฮักเจ้าอีหลี
น่ะมาติดละ เออ อุ้ยเบิ่งดิพี่
งามคักค่ะงามคัก
อันนี้ก็เก็บเห็ดอีเปล่า
เอาลงไปไว้ในเห็ดกินน่ะตัดขานำ
อันไหน
ซุ่มนี่ซุ่มนี่
เหรอ
เออตัดขานำเอาสิได้บ่ไปล้างออกน้ำออกซื่อๆยามสิเฮ็ดกิน
กรรไกรนี่ติดอยู่ในรถตั้งแต่เก็บเห็ดปีที่แล้ว
<laughs> ตั้งแต่เก็บเห็ดปีที่แล้ว
บ่ได้เอาออกจากรถเอาจะต้องไปเอารถไปตรวจสภาพด้วยบัดนี้
เฮ้ยก็ไว้หั่นล่ะเขาบ่ว่าหยังดอกไปตรวจสภาพสิ
เขาต้องเปิดท้ายรถไหม
เปิดท้ายเบิ่งล้อสำรอง
เออ แล้วรถหนูสิเปิดจั่งไสบัดนี้ <laughs>
เปิดบ่ออกเดี๋ยวเขาบ่ให้ผ่านเด้
เดี๋ยวสิมาหับเจ้าไปนำ
กดลงจักหน่อยกดลงก่อนแล้วค่อยเปิดจ้า
บ่ รถเก่า ยากหลาย
ดีแล้วมีครับนั่น
รถก็ดีดีเบิ่งเด้อพี่ดอกงามงาม จะได้ถึงโลไหมเนี่ย
สวยมาก ถึงอยู่หรอกถึงแล้วเนาะอยู่เนี่ยประมาณ3 โลได้อยู่ถ้าเปียกๆ <laughs> ถ้าเปียกๆนะ นั่นนมลีโอ อะไรแม่ เห็ดค่ะเห็ด สวัสดีค่ะคุณสศิธรมาซอยกันค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่หนูพวงสวัสดีครับเจ้าป่ามาด้วย ออกจากป่าแล้วค่ะโอ้อุปซอล่า มีบ่ค่ะ
หลายบ่
วันนี้โอ้ยอยากเข้าป่าโอ้ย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 
ไปเก็บน้ำแน่ ลีโอ
ลีโอย่างมะหะกล้องคนล่มค่ะโพดโพลีโอ
ลีโอเราไม่มีกับข้าวให้เธอกินน่ะ
เนี่ย สวัสดีค่ะพี่เต้น้อยสบายดีบ่ว่าซั่น
โอ้ยเบิ่งหุ่นได้อวบอ้วนสำบายดีตัว
ดูหุ่นได้ว่าซั่นปวดไปขอพี่น้อยพี่น้อยให้ขนมกินไงก็เลยติดสวัสดีค่ะ น้องเปียสวัสดีจ้า
บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยชวนแม่ยายขวัญเข้าป่า
ปวด น้องน้อยอุดมสมบูรณ์ดีนะคะว่าซั่น <laughs> พี่น้ำผึ้ง
<laughs> อยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะคุณมายุรีสวัสดีจ้า
ป๊าด
แมวอยู่บ้านนะจ๊ะแมวยังอยู่ค่ะโอ้บ่เห็นหลายเทื่อแล้วโอ้แม่นค่ะ
เบิ่งขา
แมวยังอยู่ค่ะ
เบิ่งขาเห็ด
เนี่ยขาใหญ่มากขาใหญ่มากสุดๆสวัสดีค่ะคุณพี่สมจิตสวัสดีจ้าน้องแหวน
โอ้ย
โอ้แมนน้องแวนก็ว่าไปเลยค่ะ สวยมากสวยมากสวัสดีค่ะคุณบังออนพี่โออยู่ซื่อๆลูกพี่ลี่ อยู่ซื่อๆครับอยู่ซื่อๆนี่มันสิล่มอีกกล้องอะนะ โอ้ย
เอาไปไว้ในรถไป
นั่น
ลีโอไปพักผ่อนไป
แม่เขารถเขารถ
ลีโอไปพักผ่อน
มานี่มา อุ๊บ
ไปนอนไปลูกไป ให้ลีโอไปพัก
<laughs> ป่วนหลายเอาไปเก็บป่วนหลายเอาไปเก็บ
เอาเห็ดลงมา
อันนี้ มันไม่ได้
ไม่น่า
มันสิเปื่อย ป๊าด
เอาลืมถ่ายรถ
ถ่ายรถถ่ายรถลีโอสอดออกมาถ่ายรถ เห็นมั้งเจ้าเห็นมาทั้งรถหมด <laughs> อยู่ซื่อๆลีโอ ยังยัง ยังยังซ่ามาก สวัสดีค่ะคุณอำพรสวัสดีค่ะ
มาละมาเก็บเห็ดซอยไอ้ล่างเห็ดซอยแน่
เนี่ย
ข้าน
โอ้เห็ดดำมาแล้วบ่ค่ะเห็ดดำเยอะว่าซั่นเด้บู
อยู่ไหนอุปซอล่าเหรอไปเข้าไปอุปซอ้ล่า
โอ ป่ะ
พาไปเก็บแน่อยู่พี่บ่มีปลาเขาเจ้าตัดปลาเบิดแล้ว
อืมคุณศศิธรอยู่อุปซาลาเนาะเออ
ไป อยู่มอๆกัน
น้องแมวยังอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ นั่นนั่น
ยังไม่เคยมาหาป้าใช่ไหม
สวัสดีค่ะ คุณ
อ่านบ่ออกแล้วบัดนี้
เฟริซ่า If feel relax we watch
I feel relax
I feel relax it <laughs> โอ้ย
ลีโอ
กำลังสิทักโซมิเกะว่านะ Thank you so much จ้าคุณ
มาจากไหน
ไม่รู้เขียนภาษาอังกฤษ กรีกบ่ GRAY
To watching you especially เอาไปได้แล้วปะ เกรไม่
เดี๋ยวชื่อเขา อ่านบ่ออกเลยขอโทษขออภัยหลายๆสวยมากสวยมากมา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  ค่ะคุณฉันทนามาจ้ะมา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  สวยสุดๆสวยสุดๆ
I have to อันนี้ก็สิเก็บไปผัดเห็ด แซนด์วิชร้อ
นี่
นแซนด์วิชเห็ด
ดอก แซนด์วิชร้อนค่ะเอาผัดเห็ดแล้วก็เห็ดโป๊ะนาขนมปัง
ใส่ชีส
ใส่ชีสเยอะๆ
ลีโอเงียบ
โวยวายโวยวาย ผมคุยน้ำแหน่ ผมคุยน้ำแหน่ครับอีแม่ครับ เห็ดซุ่มบานแห้งๆก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มเปื่อยค่ะ ทุบจังซี่ก็คงจะไม่ขายหรอกเนาะ
ไหนไม
เอาไปผัดไหม
่
<laughs>
พี่เอาไปแกงหน่อไม้แกงอะไรวะ
เออ แกงใส่น้ำยานางเนาะ
อืม อันนี้ก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้
เปื่อยหลายเดี๋ยวมันสิเสียลูกค้าค่ะ ได้อยู่โลละ ขายขานอกค่ะโลละ150อันขายพ่อค้าคนกลางเขาบ่รับ <laughs> 150ก็จะประมาณ400 500เนี่ยมั้ง ไม่บ่เออ400 500อยู่เออ400กว่าจ้ะ เป็นดอกไว้รุ่นไว้ก็ได้ดอกน้องหน่อยเนี่ย ดอกไว้รุ่นเราเฮาหลายเติบอยู่
ปัด
อ่อนๆแอนๆ โอ้ย เปื่อยเผื่อได้เยอะนะเอาไปเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนำไหมคะ
<laughs> หนูแช่ไว้ที่ทำงานยังไม่ได้ทำเลย
กันทะเลนน่ะเหรอ
เออตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
เออ โอ้ย มาค่ะมาปัดเห็ดนำกันเป็นยังวะ
โอ้ยเมื่อยเด้
อ๋อ
อีหยัง
พี่น้ำพึ่งบอกอะปล่อยผมนะแม่ว่าสันเลียวบอกสวัสดีค่ะคุณนางฟ้าซาตานสวัสดีจ้าทางต็อกโฮม
ท้ายรถบ่ พี่น้ำผึ้งท้ายรถไม่ปิดนะ
ท้ายรถไม่ได้ปิดค่ะไส้
แต่เรา
ทำเป็นไส้ทำเป็นเหมือนโดนขัง ออกมาก็ได้อยู่อ่ะ เห็นไหม เอาไปขาย อย่าไปขายเขาเถอะเอาเถอะ
พ่อได้อยู่นี่
มันก็พอได้อยู่เพราะเราไปขายตามบ้านไง เราก็จะ
อุ้ยเห็บติ
นั่นร้อนอีก
ถอดเบิ่งก่อน ตรงบั้นเอวไหม
ดอกพวกนี้เนาะกรุบๆเนาะ ดอกไว้สรุ่นมีทุกรุ่นค่ะตั้งแต่รุ่นละอ่อนจนแบบว่า
อันนี้ขายได้ป่ะนี่ขายได้อยู่แล้วนะ
ได้ ดอกไงดอกชุดนี้สวยมากสวยมาก สวยมากจริงๆ เนี่ยซุ่มเห็ดกินเอาลงไปนี่ค่ะ
เอาเฝ้าให้แน่ฝนมาและพุ่น
เอาเร็วๆเร็วๆเร็ว
อันนี้ขายหรือกินเนี่ย
ๆเขาก็ใส่ขายไปก็ได้
แม่นี่ติบ่
<laughs> เออแล้วแต่พิจารณาแหละเอาไปเลย
เอาเราแห้งๆจังซี่เดี๋ยว
ใจมานี่ ขายสวยแม่ตัวก็เอาไป
บ่ อันนี้เดี๋ยวเป็นจังซี่ขายได้บ่
ได้จ้ะ
มันบ่แห้งไปติ
ไม่เราขายตามบ้านไงเราก็จังใดกับพ่อขายอยู่นะ
อันนี้เราไป
ไปยังไงมันก็สวยก็เห็ดหางเนาะเห็ดเฮาเก็บเอง โอ้โหเมี่ยงขึ้นมาสูงเลยครับ
โอ้ย อู้เบิ่งเด้อแม่งอ่ะ ปัดเท่านี้บ่
เออปัดทำอะไรปัดดีไร
เดี๋ยวเขาบ่รู้ว่าออกจากป่าติ
ไม่เดี๋ยวพี่จะดูแลอีกทีหนึ่งก่อนเอาลงถุงอ่ะ เอาไปกินไหมรุ่นอย่างเงี้ยอวบอยู่ดี
ไม่
<laughs>
เอาจังซี่
บ่งามก็บ่เอาไป
บ่แล้วกินเนาะ
กินเขาก็กินเหลือเลือกจากขายอะไรไม่จังได้กิน
บ่ สิไปเฮ็ด อันมักกาแซนด์วิชให้ลูกชาย
เดี๋ยวลูกชายป่วยมานี่ลูกชายน้องน้อยป่วยอยู่
เออ อ่อนแม่ทีหนึ่ง เบิ่งอันรายการผีแล้วก็ย้าน
เนี่ย
เป็นหวัดปานใดเปิดพัดลมใส่
เออ
บอกว่ามันไม่ใช่ฉันหายใจไม่ออกว่าซั่นเออจ้ะเอาที่สบายลูกเลย
เออ มีเครื่องกรองอากาศกี่ตัวที่บ้านน้อย
สอง
อืม
อันหนึ่งอยู่ในห้องนอนเด็กอันหนึ่งอยู่ข้างนอก
อืม
แต่มันพื้นที่ใหญ่ไงห้องนอนอ่ะมันใช้ได้อยู่
อืม
โอ๊ยเอาไปขายสิเอาไปเอาสิ
ไปกินดิ
บ่เอาไปหั่นน่ะมันหลายอยู่ เอาคือบ่เว้านำเพิ่น
เอา บอกให้ฟ้าวเฮ็ดเนาะ
โอ้ย
ดอกฟ้าวเห็ดฝนตกลิ่นๆค่ะตอนนี้ ฝนลงแม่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 มูเจ้าเบิง
ป๊าดสวยสวยสวย
มูเจ้าเบิงโพดโพบักโมบักเพ้อเพ้อเวอร์เลยเออซุ่มนี่สวย
ของหนูสวยกว่า <sighs>
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่ เออมัน
อุ้ยดูสิสวยอู้อ่ะ
เออ สวยแตกพญาเลยมาเลยสิ น่าไปกินอย่างเงี้ยอบอวบเนี่ย
ไม่ ของเรามันต้องดอกอ่อนๆ เรานิยมกินเด็ก
กรุบกริบกรุบกริบ
อืม
ดอกอ่อนมันบ่หลายนะสัว
แล้วมันก็พอได้อยู่ค่ะดีค่ะ จักสีมันก็พอได้อยู่
โอ้ย นี่ค่ะบรรยากาศบรรยากาศ
อุ๊ย
พอประมาณ
อุ๊ย
อันนี้ อุ้ยหลอนหลอนเห็บ ขอนสนโอ้เห็ดขอนไข่ดาวจ้ะ ขาดำๆ
อ่ะอยู่หัน
จุ่ม เดี๋ยวน่าจะเป็นแบบว่าเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าว่าสิไลฟ์สดตอนเก็บเห็ด บ่มีอินเทอร์เน็ตเลยไลฟ์บ่ได้หมุนติ้วติ้วติ้วเลยก็เลยประมาณนี้ค่ะ ลีโอก็ปล่อยไป
นอนแล้ว ตอนนี้
ออกมาได้แต่ไม่อยากออก คุณนางฟ้าซาตานว่าอิจฉาคนเก็บเห็ดโอ้ทางสต็อกโฮล์มบ่ค่ะทางสต็อกโฮล์มบ่มีเหรออ๋อ
มามา อันเนี้ยขายไม่ได้เนาะ มันขึ้นรา
จ้ะ โอเคนะคะ
สต็อกโฮล์มบ่มีติเดี๋ยวต้องไปถามพี่จอม
ฮะ สต็อกโฮล์มบ่มะนาบ่ค่อยมีเห็ดสต็อกโฮล์มสต็อกโฮล์มแรงกว่าบ้านเราอีก
เหรอ
เออเห็ดเผิงมีตับ เพราะว่านกก็อยู่แถวนั้นเนาะป้านกเนาะ โอเคค่ะมื้อนี้ก็ม่วนๆหัวกันคุยกันประมาณส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าเห็ดหายากโอ้บ่มีบ่มีอีหลีเออ
เหรอ
แล้งอีหลีตอกโฮมฮู้อยู่ว่าตอกโฮมแล้งขนาดบ้านแม่ขวัญยังหายากเลยอ่ะก็เลยนั่นแหละ
ปลาเขาก็ตัดหลายแหม
เออแม่น เออเดี๋ยวไปเบิ่งปลาตัดโพดโพบักโมบักแตง
อยากให้
อยากให้เออ
ปลานี่ปลาอันบักแบบักเฮ็ดดำ
เนี่ย ปลาหากินนะปลาหากิน มันลีโอจอบอยู่เบิ่งดูแปลนเอิดเติดเลย ปลาเห็ดดำแม่ขวัญแม่มาเนี่ย แถวนี้อย่างเยอะ มาซุปปีป้าเห็ดดำแล้วก็แบบ ปีนี้ก็โอ้โห ฟังนี่ก็ตัดมาหลายปีแล้วมาค่ะ ตัดมาหลายปีแล้ว ก็ยังกระลองกระแหลงอยู่โอ้ยยังวะ หมดอนาคต เห็บขึ้นแม่ขวัญบ่ เห็บขึ้น <laughs> ร้อนเห็บคือกันโอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะจังใดก็ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ดูแลตัวเองเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย